สวัสดีครับ อยู่กับช่อง เอ็ม บี ที นะครับ คลิปนี้ครับผม หลังจากที่เราพาไปชมเจ้า สิบสอง ล้อแคระกันมานะครับ คลิปนี้ฮะ เราก็มาชม สิบ ล้อแคระกันต่อนะ ซึ่งคันนี้นี่ผลงานช่วงล่างก็จากอู่พี่น้อยครับ อู่ช่างน้อยสิบล้อซิ่ง คูโบราลีนะครับ ก็จะเป็นกระบะคอกมิเนียมอย่างนี้เลยนะฮะ สีคันนี้นี่ก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ นะ สีสวยเลยครับ คล้ายๆสีของอะไรอะแบบพวกรถยนต์อะ รุ่นอะไรบ้างอะ ประมาณเนี้ย ปาเจโร่ปะ ไม่มั่นใจ สีก็สวยนะ สวยมากครับ ลองดูรอบคันก่อน นี่คือฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้าย คันนี้ก็ประดับตกแต่งด้วยเลดลายซากุระนะครับ เป็นงานเลเซอร์ เลเซอร์ลาย อันนี้ช่างก็กำลังเก็บงานอยู่นะครับ อันนี้คือฝั่งซ้าย แล้วก็ข้างหลังครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้ทุกคน อันนี้มันก็เดอะก็เดอะอยู่ หลังขวาครับ หลบก่อน หลบก่อน เอ่อ วางไว้คันนี้ก่อน ฝากไว้ก่อน นี่ สไตล์ของรถวิ่งผักผลไม้ก็ประมาณนี้ทุกคน กระบะมิเนียม ตัดกับชุดแต่งสแตนเลสนะครับ อ่า ลงล็อก โอเค พาดูกันครับผม โอ้ลมแรงว่ะ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก คันนี้ก็จะเป็น Hino Dominator เอฟ ซี เก้า เจ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ เจ ศูนย์ ห้า อี นะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดครับ จากรถบรรทุก หก ล้อห้างบ้านเรานะครับ ก็ตัดแปลงเป็น สิบ ล้อนะครับ สิบ ล้อขับเคลื่อนเพลาเดียว อันนี้ก็แท่นหลังจะเป็น สอง เพลา แต่ว่าเอามาแปลงเพลาเดียวนะครับ เปลี่ยนคานหน้าใหม่ ก็จะเป็นคานนอกนะครับ คานของตัวแปดน็อต แล้วก็ แปลงดุมนะ แปลงดุม แล้วก็ เปลี่ยนคานหน้าใหม่นะครับ แล้วก็จะแปลงดุมแปดน็อต ใส่ล้อ สิบเก้าจุดห้า ครับ นี่ฮะสยางเขา สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเก้าจุดห้า นะครับ ล้อมิเนียมนะ ล้อมิเนียม นี่ครอบล้อก็ลายเบนซ์นะฮะ เลี่ยมข้างด้วยซากุระครับ ชายซุ้มล้อเนี่ย เป็นเลสลายซากุระนะ บันไดสองขั้น นี่ฮะขอบชายกันชน ขอบกันชน ก็จะเป็นงานเลี่ยมซากุระสไตล์วันชัยเลย กันชนเขาก็จะจะแบบยื่นๆหน่อยนะ นี่แหละสไตล์เขาเลยเนี่ยสไตล์อุ่นชัยเขา สวยๆครับ เรียบๆแต่สวยงามนะ ขากระจกก็จะเป็นงานสแตนเลสนะครับแล้วก็ครอบกระจกโครเมียม ชายล่างนี่ฮะ ชายล่างใต้กระจกก็จะเป็นงาน เอ่อโครเมียมนะ ครีบก็โครเมียมครับ แก้มโครเมียม ครอบกระจกโครเมียมนะนี่ฝั่งซ้าย เลี่ยมชายหมวกด้วยเลสลายซากุระครับ นี่ฮะ โชว์น่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นงาน เอ่อของอูวันชัยเลยนะเขาดีไซน์มา เป็นงานเลเซอร์เนี่ย ชายล่างครับ ชายซุ้มล้อนะ โครเมียม ฝั่งซ้ายครับประมาณนี้ ถังน้ำมันนี่ก็เลี่ยมด้วยเป็นเลสเอ่อลายเกล็ดปลานะ ถังเดิมสองร้อยลิตรนะครับ บางคนซุ้มล้อก็เป็นสแตนเลสนะ คันนี้นี่เขาก็จะเป็นยางสองหกห้านะ แก้มเขานี่มองก็ตรงสูงกว่าของไอ้คันนู้นอะ คันนู้นนี่มองแก้มเตี้ยๆกว่า นี่ กัดกันมอไซค์แบบญี่ปุ่นครับ แบบญี่ปุ่นนะ แบบทรงคล้ายๆเดโกโทราประมาณนั้นนะครับ บันท้ายครับนี่เลย บันท้ายนี้ก็จะเป็นไฟท้ายไกโตะ นะ หลังก็เลี่ยมเลสทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเลสหมดเลย อันนี้ก็ ตอกชื่อวันชัยนะครับ ดู ดู detail กันนะฮะ นี่อันนี้ก็ฝาท้ายนะครับก็จะเป็นเลสตอกลาย โอ้ลายเขาสวยเนี่ย detail เขาสวยนะ detail เขาอะ สวยเลย มา อันนี้ก็หุ้มเลสด้วย กอยโตะตัว C ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งขวาละนะ คอกระเทยนะครับ แผงข้างมีเนียม นะ แล้วก็ เอ่อรั้วนี่ก็จะเป็นรั้วสแตนเลสนะครับ ความยาวเขาก็ประมาณ เจ็ดเมตรกว่า เจ็ดเมตรยี่น่าได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ สีเสือเขาสวยจริงๆสีเสือนะมาดูงานสีกันตรงกระบะ ลื่นเนียนมือ อันนี้ก็ประตูข้างสองบานนะครับประตูข้างเนี่ย ประตูข้างสองบาน สองบานนี่ซ้ายขวานะไม่ใช่ข้างละ ข้างละหนึ่งบานนะครับแต่ว่า เอ่อมีทั้งซ้ายขวาเลย แผงหน้านี่ก็จะเป็น เดี๋ยวนะเปิดเลย แผงหน้าเนี่ย ก็จะเป็นเลสนะครับแต่ว่าพื้นนี่ก็เป็นเลสเหมือนกันนะ ฝาข้างนี่ก็มีเนียม ข้างบนก็เป็นเลส เรียกง่ายๆว่าข้อกระเทย ช่วงล่างครับผมนี่ฮะ ขาญี่ปุ่นนะครับขาญี่ปุ่นดุมแปดน็อต อันนี้ก็ set up จากช่างน้อยนะ ช่างน้อยจัดให้นะครับ อันนี้ก็มีเพิ่มแหนบด้วย เพิ่มแหนบแล้วก็เหมือนจะเป็นโช้คเดิมนะ เหมือนจะเป็นโช้คเดิมโดมิเนเตอร์ครับ ระบบเบรกนี่คันนี้ก็จะเป็น เออน่าจะเป็นงานจากช่างเล็กนะครับ น่าจะเป็นงานจากช่างเล็กบางแพนะ นี่ครับ งาน ตัวท็อปของร้านเขาเลยเนี่ย ท่อออกข้างครับ นี่ ออกจากหม้อพักเดิม ท่อจะเลสนะท่อตัว S นะ ข้างหลังก็ ขับเคลื่อน เพลาเดียวครับ นี่ เพลาจักรนี่ก็จะอยู่เพลากลางเนาะเหมือนสิบล้อเพลาเดียวบ้านเราเนี่ย ซึ่งแพเดิมมันเนี่ยแพตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อสองเพลานะแต่ว่าช่างน้อยก็จัดการสลับ นะ สลับเพลา มีโช้คกันสับด้วยนะนี่ครับ โช้คกันสับสองต้นครับหนึ่งคู่ ล้อข้างนอกนี่ก็เป็นมิเนียมนะอลูมิเนียมปัดเงา ครอบดุมก็สไตล์วันชัยครับ ตุ๊บเบน เป็นไง สวยงามนะ สีเสริมมันได้ครับ สีมันสวยแล้วมันสวยหมดเลย สีสันก็คุมโทนดีครับ ทึบๆหน่อย มองดูหรูๆดี เรียบๆสบายตานะ แต่ว่าสวยงาม มีความสวยงามอยู่ สองสิบล้อแคระนี่ของเขานี่สวยอยู่แล้วครับ สวยงามอยู่แล้วสิบล้อแคระเนี่ย นี่นะ โอเคทุกคนประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาชมวิกเตอร์คันนี้ต่อนะ โอ้โห คันนี้ก็สวยๆเหมือนกันเลย แล้วก็อย่าลืมชมคลิป สิบสองล้อแคระคันนี้ด้วยนะครับ นี่คันนี้นี่เป็น signature เลยเนี่ยคันนี้เป็นแบบเด็ดสุดอะนะ เด็ดสุดๆแล้วคันนี้ หายากมากครับสเปคนี้นะ เป็นสเปครถที่แบบหายากมากๆเลยสำหรับคันนี้ หาดูได้ยากจริงๆครับ โอเค เจอกันหน้าครับ สวัสดีครับ